ทำไมบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ระดับโลกแบบนี้ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมผลิตภัณฑ์เราเนี่ยกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงครับ โอ้ปกติงานความยั่งยืนนี่ผมแทบไม่ค่อยเห็นอย่าง ลอรีอัล มาออกเนาะอันนี้ก็เลยมีเรื่องที่น่าสนใจว่าทำไมบริษัทเครื่องสำอางยักษ์ใหญ่ระดับโลกแบบนี้ถึงให้ความสำคัญกับเรื่องสิ่งแวดล้อมหรือว่าความยั่งยืนนะครับ
ค่ะต้องบอกว่าประเด็นเรื่องความยั่งยืนนะคะ ทุกบริษัทและทุกอุตสาหกรรมต้องเดินหน้าร่วมกันเพราะเราอย่างที่เรารู้ในเรื่องของปัญหาโลกร้อนใดๆนะคะ แต่ L'Oreal เนี่ยเนื่องจากเราเป็นบริษัทความงามที่เรียกว่าเป็นผู้นำของโลก ก็เลยเรียกว่าต้องจำเป็นที่จะต้องทำงานอย่างเข้มข้นกว่าคนอื่น เราก็เลยมีการตั้งเป้าหมายเรื่องความยั่งยืนมากมายนะคะภายใต้ในส่วนของผลิตภัณฑ์ของเราในเรื่องของการทำงานตั้งแต่ต้นน้ำยันปลายน้ำเลยค่ะ
ครับ ตอนนี้ผลิตภัณฑ์เราเนี่ยให้ทุกคนเห็นภาพอ่ะมันกระทบต่อสิ่งแวดล้อมยังไงครับ
เรามีการซอสผลิตภัณฑ์ใช่ไหมคะเรื่องของวัตถุดิบต่างๆ
ครับ
แน่นอนมันต้องมาจากธรรมชาติ
อ่า
ถ้าเราไม่จัดหาอย่างยั่งยืน ไม่สามารถตรวจสอบย้อนกลับได้ แน่นอนมันมีผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมก็ดี หรือเรื่องของความหลากหลายทางชีวภาพ อันนี้เป็นส่วนหนึ่งที่เราต้องระมัดระวัง เครื่องสำอางใช้น้ำเยอะ
เออ
ฉะนั้นเราต้องบริหารจัดการน้ำอย่างมีประสิทธิภาพ ไม่ว่าจะเป็นโรงงานของเราใช่ไหมคะ ให้ใช้น้ำให้น้อย
ครับ
หรือบางโรงงานเราตั้งเป้าว่าน้ำในโรงงานเนี่ยต้องวนลูปมาใช้ใหม่ หรือผลิตภัณฑ์ที่ผู้บริโภคไปใช้เนี่ย
ครับ
ต้องอย่าใช้น้ำเยอะ เวลาเขาสามารถมีทางเลือกในการใช้ครีมไม่ต้องล้างออกหรือว่าจะสระผมล้างแล้วออกเร็วจะใช้น้ำน้อยลงใช่ไหมคะ
อ๋อ
หรือน้ำลงไปเนี่ยไปสู่
แหล่งน้ำ
แหล่งน้ำต่างๆ แล้วไม่มีผลกระทบอ่าอันนี้ก็เป็นเรื่องจำเป็นก็เป็นหนึ่งในการทำงานนะคะ มาถึงแพคเกจจิ้งใกล้ตัวมากผู้บริโภคเห็นเป็นอย่างแรก
ครับ
อันนี้แน่นอนว่าจะต้องมีการทำงานทางด้านการคิดค้นแพคเกจจิ้งทำอย่างไรให้เกิดผลกระทบต่อสิ่งแวดล้อมน้อยที่สุด
ครับ
สามารถเข้าสู่ Circular Economy ได้มีการในคิดค้นนวัตกรรมใหม่ๆเนี่ยค่ะเป็นต้น อันนี้ไม่รวมถึงการขนส่งนะคะ เพราะเรื่องของ ซี โอ ทู ทั้งโรงงานทั้งการขนส่งเป็นเป็นเรื่องจำเป็นที่ต้องทำงานด้วย
อันนี้เวลาเรามองในมุมของผู้บริโภคซึ่งแน่นอนผมเองก็ต้องเป็นคนหนึ่งที่หนีไม่พ้นผลิตภัณฑ์ของเราตัวใดตัวหนึ่งแน่นอนเราไม่เคยรู้มาก่อนนะว่า ลอรีอัล คิดมาขนาดนี้จนผลิตภัณฑ์มาถึงมือเราอ่ะแต่คำถามในมุมของอย่างผมก็คือว่า แล้วเราจะมีส่วนร่วมกับ ลอรีอัล ยังไงเราซื้อของของคุณมาแล้วเงี้ยเราทำอะไรได้บ้าง
ใช่ต้องบอกว่าอันนี้ก็เป็นเรียกว่าความท้าทายของบริษัท เพราะว่าพอเราพูดถึงชื่อ
ครับ
L'Oreal ใช่ไหมคะ อย่างอันดับแรกเลยคิดถึงแบรนด์ L'Oreal Paris มีแค่หนึ่งแบรนด์ แต่บริษัทของเราคือ L'Oreal Group
ครับ
ทั่วโลกเรามีแบรนด์เกือบ สี่สิบ แบรนด์ ในประเทศไทยก็มี สิบ กว่าแบรนด์
ครับ
ก็เรียกว่าเป็นหนึ่งในหน้าที่ของเราค่ะ ในการสื่อสารภาพใหญ่ จากระดับ corporate ว่าให้ผู้บริโภครู้ว่าเรามีเป้าหมายการทำงานเพื่อความยั่งยืนเข้มข้นอย่างไรบ้าง มี objective target เค พี ไอ หรือเข้าไปดูที่ไหนได้บ้าง อันนี้ก็เพียงเบื้องต้น ระดับต่อไปก็คือแบรนด์ต่างๆเนี่ยก็ต้องพยายามสื่อสารเช่นกัน เพราะถ้าดรทราบนะคะ แต่ละแบรนด์เนี่ยมีกลุ่มลูกค้าที่หลากหลาย แล้วก็มีเรียกว่า ดี เอ็น เอ ของแบรนด์ที่แตกต่างกัน แต่แน่นอนส่วนใหญ่ผู้บริโภคเนี่ยจะเน้นในเรื่องของประสิทธิภาพเป็นหลัก บริษัทของเราเนี่ยเป็นความงามจริงๆมันเริ่มต้นมาจากวิทยาศาสตร์นะคะดรเพราะว่า founder ของเราเป็นนักเคมีนะ เป็นนักวิทยาศาสตร์ในการคิดค้นผลิตภัณฑ์เปลี่ยนสีผมขึ้นมา
ครับ
แล้วเราก็ทำงานทางด้าน อาร์ แอนด์ ไอ มาเยอะมาก เพราะว่าแน่นอนเรื่องจำเป็นในเรื่องของผลิตภัณฑ์คือ efficacy หรือประสิทธิภาพ และเราทำงานเรื่อง sustainability เนี่ยก็ต้องมีนวัตกรรมเข้ามา เนี่ยเราก็เลยอยากจะลองเข้ามาดูว่าเราจะสามารถนำเสนอให้ความรู้สร้างความตระหนักในเรื่องของนวัตกรรม สิ่งที่เราพยายามจะทำได้อย่างไรบ้าง
นี่ถือเป็นเกมบุกนะ ให้ผู้บริโภคอย่างเราเข้าใจมากขึ้นว่า
ค่ะ ค่ะ
บริษัทก็มีการขับเคลื่อนเรื่องนี้อยู่แล้วด้วยอ่ะอย่างนี้อธิบาย concept นี่หน่อยฮะ
เรียกว่าการทำงานของเราในเรื่องของด้านความยั่งยืนทำมานานแล้วค่ะแต่โปรแกรมล่าสุดเนี่ยก็คือชื่อว่า
ครับ
L'Oreal for the Future เราตั้งเป้าเลย เค พี ไอ สองพันสามสิบ จะต้องบรรลุผลอะไรได้บ้างนะคะ วันนี้ยกมาง่ายๆ เพราะว่าจับต้องง่าย คือเรื่องของ Packaging เป็นเรื่องที่ทุกคน concern มากนะคะ เราการทำงาน สาม ด้าน สามอาร์
ครับ
นะคะ Reduce แน่นอน Packaging มันต้องเรื่องของลดความหนาแน่น เพราะว่า Packaging มันต้องใช้วัตถุดิบเยอะใช่ไหมคะ
พลาสติกแก้วอะไรพวกนี้
วัตถุดิบใช่พลาสติกแก้วต่างๆ พวกนี้มันมาจากทรัพยากรหมด ทำอย่างไรที่จะลดความหนาแน่นหนึ่ง ให้มันแบบ คงทนด้วย คงประสิทธิภาพ แต่ว่าลดการใช้ทรัพยากรอันนี้หนึ่ง อันที่สองก็คือลดยังไงได้อีก refill นะคะ refill ว่าเพราะเป็นทางเลือกในการ refill อ่ะเครื่องสำอาง refill นี่เครื่องสำอางครีมก็
อ๋อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะมีฮะ <laughs> เครื่องสำอาง refill นี่เป็น
refill อันนี้คืออันนี้พื้นฐานมากคือ
เป็นถุง
refill พื้นฐาน แต่ว่าเรา advance ค่ะ น้ำหอมนะคะ refill ได้ ไม่ต้องอย่างนี้แล้ว ราคาก็ถูกลงใช้ในเรื่องของ
อ๋อ
material น้อยลง
อ่าข้อดีก็คือถ้า packaging ลดลงก็ประหยัดด้วยในส่วน่นี้ใช่ไหม
ใช ซึ่ง ความจำเป็นก็คือยังต้องคงความสวยงาม แต่ทำอย่างไรที่จะตอบโจทย์ว่าลดลด วัตถุดิบอะไรได้ด้วยนะคะ นี่ก็คือ refill นี้มาแล้วในเมืองไทย หรือว่าครีมต่างๆ สวยงามอันนี้นะคะ เป็นครีมที่แบบว่ากระปุกละหมื่นกว่า refill ได้ ก็นี่คือ refill เข้าไปอ่าก็เนี่ยค่ะเป็นทางเลือกผู้บริโภคที่เขายังอ่าอยากจะรู้สึกว่าเขาได้ใช้ผลิตภัณฑ์ที่พรีเมียมตามแบรนด์ที่เขาชอบและได้รักโลกไปในตัวด้วยอันนี้เป็นการ refill ใช่
อ่าเขาเรียกว่าสองเด้ง หนึ่งก็คือยังใช้ของเดิมที่ชอบ
ใช่
สองตัวเองมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือสิ่งแวดล้อมด้วย
ใช่ค่ะ ค่ะสบายกระเป๋ามากขึ้นนะคะ เพราะ refill เนี่ยราคาจะนะคะย่อมเยาลง
ถูกลง ครับ
ค่ะ อันนี้ก็คือ reduce การทำงานนะคะ
ครับ
replace นะคะ ต่อมาก็คือ replace ก็คือวัตถุดิบที่เรานำมาใช้เนี่ย
ฮะ
เราต้องการที่จะใช้เป็น พลาสติกรีไซเคิลมาทดแทน
อ๋อ
หรือว่าเป็น bio-based หรือวัตถุดิบชีวภาพ
อืม
อันนี้คือเป็น
ที่ย่อยสลายได้ง่ายหน่อย
ใช่อันนี้เป็นกระดาษก็ลดพลาสติกไป หกสิบเปอร์เซ็นต์ นะเป็นทางเลือกนะคะ ส่วน packaging ที่เป็นพลาสติกเนี่ยเรามีเป้าว่า สองพันสามสิบ packaging พลาสติกของเราทั้งหมดเลยนะคะจะต้องมาจากพลาสติกรีไซเคิลหมดเลยค่ะอย่างอันนี้
ครับ โอ้เยี่ยม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้ว อันนี้ เก้าห้าเก้าห้า ก็ใกล้แล้ว
สงสัยทำยังไงเอ่ยวันดีคืนดีเราใช้ของ ในเครือนี้อยู่แล้วอ่ะเรามีแพคเกจจิ้งที่มันเหลือ
ค่ะ อ๋อเพราะอันนี้ใช่ไหมพอ packaging มันเหลือเนี่ยปุ๊บมันก็จะ ก้าวเข้ามารีไซเคิลเพราะว่า
อ่า
พอมันเหลือปุ๊บมันต้องเอากลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ เราก็เลยมีเป้าว่า packaging ของเราเช่นกัน จะต้องนำกลับเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้ นี่เป็นตัวอย่างที่ทำแล้วนะคะ ก็คืออันนี้มาจากรีไซเคิล ร้อยเปอร์เซ็นต์ เอาเข้ากระบวนการรีไซเคิลได้
ก็ต่อไปซื้อของในเครือก็อาจจะเอาแพคเกจจิ้งที่เหลือแล้วเหมือนใช้หมดแล้วเอามาหย่อนให้ L'Oreal เอาไปรีไซเคิลได้
เนี่ยค่ะ ใช่ ค่ะ มีหย่อนมีหย่อนได้หลายจุดค่ะ ของ แบรนด์ของเราบางแบรนด์ที่มีเคาน์เตอร์สามารถหย่อนได้ หรือพวกนี้เนี่ยสามารถที่จะหย่อนที่ไหนก็ได้ที่มันที่ระบุว่าเอ่อ material ที่เป็นรีไซเคิลเพราะว่ามันกลับเข้าสู่กระบวนการได้หมดเลย มันไม่ได้ต้องกลับมาถึงเรา มันเข้าสู่กระบวนการรีไซเคิลได้หมด
ก็ถือว่าวันนี้เป็นทางเลือกแล้วสนับสนุนแบรนด์ดีๆและยังมีส่วนช่วยเหลือเรื่องสิ่งแวดล้อมไปด้วย
ค่ะ ค่ะ
แหมถ้าเอามาให้แล้วจะได้ส่วนลดหรือเปล่าเนี่ยจะเป็นอีกเรื่องหนึ่งเลยนะที่น่าสนใจ
อ่าอันเนี้ยมีมีเหมือนกันค่ะ บางแบรนด์จะมีการทำงานว่าเคยเราเคยทำ
ครับ
มีตู้หยอดหยอดปุ๊บได้ผลิตภัณฑ์กลับไป
ว้าวใช่
ค่ะ
นี่ผมใช้ยี่ห้อนี้อยู่ที่
โอ้ค่ะดีเลยค่ะ
ครับ